เฮ้ย ทองเหรอ เฮ้ย ทองคำจริงๆด้วย เฮ้ย นี่นี่เราจะรวยแล้วเหรอเนี่ย แบม แบมเราจะรวยแล้ว
เฮ้ยแบม นั่นมันผัวคุณนี่
ไม่จริง
ผมเห็นมันถืออะไรบางอย่างอะเหมือนทองเลยอะแบม
จริงเหรอ ทองเนี่ยนะ
ผมว่าใช่นะแวววาวขนาดนั้นเนี่ยไม่น่าใช่ก้อนหินหรอก
คนจนๆอย่างมันเนี่ยนะจะโชคดีขนาดนั้นอะไม่มีทางหรอก
ถ้ามันโชคดีเนี่ย เราก็ต้องโชคดีกว่ามันไง
หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่า คุณก็ลงไปคุยกับมันสิพอจังหวะมันเผลอเนี่ยคุณก็ฉกทองมันมาเลยเราสองคนจะได้ไปเสพความสุขด้วยกันไงครับ
ที่รักคุณนี่ความคิดดีมากเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวฉันลงไปก่อน นิก ที่รักคิดถึงจังเลยอ่ะเป็นไงบ้างขายดีไหม
เลิกเล่นละครในรถแบมผมเห็นทุกอย่างนะว่าคุณกำลังทำอะไรกับมันบนรถอ่ะ
นี่คุณอย่ามาใส่ร้ายฉันนะฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
ผมไม่ได้ใส่ร้ายคุณผมเห็นกับตาตัวเองไงนะว่าคุณกำลังจูบกับมันน่ะคุณทำแบบนี้ได้ไง
คุณอย่าพูดเพ้อเจ้อแบบนี้สินี่จะเพ้อเจ้อไปใหญ่แล้วนะมากล่าวหาฉันว่านอกใจคุณทั้งที่ไม่มีหลักฐานเนี่ยนะนี่นิก ฉันรักคุณคนเดียวนะอย่าคิดแบบนี้สิฉันไม่มีทางนอกใจคุณหรอก นี่ฟังกันก่อนสิ เข้าใจไหมอย่าคิดแบบนั้นเลยนะฉันเนี่ยรักคุณคนเดียวนะ
ผมมันโง่เองแหละ ที่คิดว่าคนอย่างคุณน่ะรักคนจนๆอย่างผมจริงๆอ่ะ
โอ๊ย งั้นก็เลิกกันไปเลยปะจริงๆแล้วฉันเนี่ยก็ไม่ได้อยากอยู่กับคนจนๆแบบคุณหรอกจนก็จนไม่เห็นมีอะไรดีเลยน่าเบื่อ
อย่างน้อย ชีวิตเราก็กำลังจะดีขึ้น เบล กลับไปบอกเบลดีกว่า เบล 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 เบล
เฮ้ยเฮ้ย
พี่มีอะไรให้เบลดูด้วยนะ
เอ้ยอะไรของพี่เนี่ยดีใจกับถูกหวย
โหยิ่งกว่าถูกหวยอีกเรากำลังจะรวยแล้ว
จริงเหรอแล้วอะไรที่ทำให้เราจะรวยอะ
อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย หายไปไหนเนี่ย เฮ้ย
อะไรหายอ่ะหรือว่าของที่พี่บอกว่าจะพาให้เรารวยหรอ
ก็ทองสองก้อนน่ะสิพี่เจอทองในถุงถ่านนะเป็นทองจริงนะเบลพี่เห็นกับตาเลย
เอาแล้วมันหายไปไหนล่ะ
พี่ว่านะต้องเป็นแบมแน่ๆเลยอ่ะที่เอาทองพี่ไปอ่ะเพราะตอนนั้นอ่ะพี่ยืนเถียงอยู่กับแบม
แบมต้องเอาไปแน่เลย
พี่มั่นใจเลยเพราะว่าตอนนั้นอ่ะแบมเข้ามากอดพี่ตอนนั้นแหละเขาขโมยทองพี่ไปอ่ะ
แบมนี่นะพี่รู้ไหมแบมไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวพี่เลยตอนนี้จะมาขโมยของพี่ไปอีกโอ้เหลือกล้ำเหลือเกิน
ไม่รู้แหละ พี่ต้องไปเอาทองคืนมา
แล้วมีแผนแล้วเหรอ
ยังอะ เอาเป็นว่าวันนี้เราพักผ่อนก่อนแล้วกันเนาะ แต่ว่าพรุ่งนี้อ่ะ เราต้องไปเอาทองคืนมาให้ได้ รับซื้อทองจ้าให้ราคาสูงจ้าจ่ายสดโอนไวไม่กดราคาจ้า
ทองแท่งทองรูปพรรณจะเก่าจะใหม่รับซื้อหมดเลยจ้า
แบม นั่นมัน ร้านที่รับซื้อทองที่เห็นในโซเชียลเมื่อวานนี่ที่เขาบอกว่าให้ราคาสูงๆอ่ะ
งั้นเราเอาทองเราไปขายเลยไหม จะได้มีเงินตั้งตัวไง
ไปไปเลย สวัสดีครับ ผมสนใจขายทองก้อนนะครับ
ถูกต้องเลยครับที่เลือกร้านเราเพราะว่าร้านเราจ่ายสดโอนไวไม่กดราคาจ้า
นี่เลยครับ นี่เลยครับสองก้อนนี่เลยครับ
โอ้
นี่มีใบตรวจทองไหมคะ
ใบตรวจทองไม่มีอ่ะ แต่ก็ไม่เห็นต้องมีใบตรวจอะไรเลย ก็เช็คดูตอนนี้เลยสิ
อืม ทองแท้เนื้อดีด้วยน้ำหนักก็ดีด้วย อ่าผมให้ ล้านหนึ่งแล้วกันรับได้ไหม
รับได้ครับ
สองก้อนหนึ่งล้านบาทเลขบัญชีของคุณคือ
อ่าหนึ่งหนึ่งสองสองสามสาม
หนึ่งล้านบาท เรียบร้อยจ้ะ ต้องรอดำเนินการหน่อยนะจ๊ะสิบถึงสิบห้านาทีเพราะว่ายอดเงินมันเยอะนะจ๊ะ
ได้เลยครับผมไปไปเถอะแบม
ขอบคุณนะจ๊ะ <laughs> ในที่สุด ทองสองก้อนเนี้ยก็กลับมาสู่เจ้าของจนได้
แล้วพวกนั้นอ่ะก็รอเงินจนเหนียงยานไปเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกถือซะว่าเป็นดอกเบี้ยของการหักหลังก็แล้วกัน
นี่ก็ผ่านเวลามานานแล้วนะเนี่ย ทำไมมันยังไม่เข้าอีกอะ
หรือว่า เราจะโดนหลอกอะ แล้วเงินล่ะฉันต้องเอาเงินเนี่ยไปจ่ายค่าเช่าบ้านค่าเช่ารถอีกนะ
ไม่รู้แหละเธอรับผิดชอบเองแล้วกันนะพอมีเงินนิดเงินหน่อยเนี่ยก็อยากได้นู่นนี่เต็มไปหมดเลยอะ
แล้วจะมาโทษฉันคนเดียวได้ไงแล้วทีแกล่ะเอาเงินไปเล่นพนันหมดเนี่ยไม่จ่ายดอกเบี้ยเสียเขาเราจะโดนตัดนิ้วแล้วกันนะ
อ๋อนี่แช่งฉันเหรอแช่งฉันเหรอ
โอ๊ยก็ใช่อะสิโอ๊ย
ฮะแช่งเหรอ
นี่แกแกกล้าทำร้ายฉันเหรอ
โอ๊ย โอ๊ยมันโอ๊ยไปไปโอ๊ย
นี่ครับ ขอบคุณนะครับ เอาเท่าไหร่ดีครับ สามไม้นะครับได้ครับ ร้อนๆเลยนะครับ นะ นี่ครับขอบคุณครับ
โอ้โหวันนี้ลูกค้าเราแน่นร้านเลยนะพี่ดูดิจะหมดแล้วเนี่ย
ก็แน่นอนอยู่แล้วสิก็หมูปิ้งร้านเราอะนะสะอาดถูกหลักอนามัยและที่สำคัญอะนะอร่อยถูกปากลูกค้าด้วย
สโลแกนอะไรของพี่เนี่ย แต่ก็จริงนะ ว่าแต่ ทองสองก้อนนั้นพี่จะเอาไงต่อ
ทีแรกอะนะ พี่ก็กะว่าจะเอาไปขายแล้วก็เปิดร้านอาหารให้ใหญ่ๆหรูหราไปเลย แต่คิดไปคิดมานะ พี่ว่า เราเองก็มีมือมีเท้าเพิ่มความขยันอีกหน่อยแค่ร้านอาหารน่ะเราเปิดได้เองโดยไม่ต้องใช้ทองอยู่แล้ว
อืมแล้วพี่ไม่คิดจะใช้ทองนั้นจริงเหรอ
ไม่อ่ะ พี่กะว่าจะเอาทองไปขายแล้วแบ่งเงินเป็นสองส่วนส่วนแรกอะนะพี่จะไปบริจาคให้กับเด็กยากไร้ส่วนอีกส่วนน่ะพี่จะเก็บไว้ใช้ยามที่พวกเราจำเป็นน่ะ
พี่ฉันนี่สุดยอดจริงๆเลยนะเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนไปเยอะเลย
นี่ มัวแต่ชวนคุยนั่นแหละหมูปิ้งอย่าไหม้แล้วอ่ะเดี๋ยวลูกค้ามาเอาใส่ถุงเลย
ถึงก่อนนะ